ลงแล้วพี่น้อง ลงตัวหนึ่งแล้วว่าหันบ่ถืกได้ถืกแล้วครับผมนี่ มาสองตัวตัวหนึ่งอยู่ทั้งต้นกระย่อมหน่อยนี่ตัวหนึ่งถืกแล้ว ถืกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวผมรอกันมันดิบินขึ้นว่าตัวห้าเทียตัวนั้นลงอีก ตัวทั้งต้นไม้เสียงใหญ่ครับผม แต่ว่าตัวลงไปถืกแล้วอยู่นี่ พอมาสองตัว ลงบ่เอา ลงบ่เอา เอา นี่ครับผม ตัวนั้นถืกแล้วแต่ว่านิ่งอยู่แต่ว่าตัว ที่จริงแล้วตัวนี้ลงไปเทีหนึ่งไปตีกันแต่ว่าอันบ่ถืกพี่น้อง เฮ้ยบ่ถืกบ่ผมมือเงินคือกันไปยางพาบวงไปเซ้ยเลย แต่ว่าตัวมารุ่นนี่เสียงหน่อยแต่ว่า ถืกแล้วอยู่นี่ถืกแล้วนี่ เดี๋ยวรอมันบิน หาเทียตัวนั้นมันลงเพราะมันมีตัวหนึ่งอยู่ทั้งต้นกระย่อมนี่ครับตัวเสียงใหญ่ ถืกปะ อันนี้อยู่ประมาณ50 เมตรซูมได้ซ้ำนี่พี่น้องผมบ่ได้ตั้งกล้องเด้นี่ <laughs> เพราะว่าผมฝึกนกซื่อๆผมว่ามันสิบ่ลง นี่ครับผมนั่นๆเห็นอยู่แต่ว่าบ่เห็นหลายปานใดเนาะ บินแล้วโอ้ย ได้ตัวเดียวพี่น้อง บินแล้ว โอ้ย บินแล้วบินแล้วไปเอาพี่น้องไปเอา ผมว่ารอให้มันลงไหมมันบินก่อนไหม นี่ตัวเสียงใหญ่ตัวเสียงใหญ่ ที่เทิงต้นกระย่อมพี่น้อง ที่เทิงต้นกระย่อมนี่ โอ้ยบ่แม่นของนกผมเด่นเอ๊ะมึง ของนกต่อ ของนกไม่ทำไม ไม่ยังปกปีกปูเลยพี่น้อง อะ ของโอ้ย แกบักผากมึงกันเนาะเอาตายแล้วนกกู เบิ้งลูกเบิ้ง เดี๋ยว ย่านเมมึง โอ้ยโอเคเนาะพี่น้องเนาะตาย